หุ้งข้าวไม่เป็นกระแดะอยากมีผัว ช่างไม่เจียมตัวเสียบ้างเลย เวลาพ่อแม่บอกก็ไม่ค่อยเชื่อนะ แล้วนักเรียนชายพวกมสองมสามนี่ก็แปลกๆอีกนะ เวลามีผู้หญิงซ้อนท้าย ทางดีๆมันไม่ขับไปนะ ไอ้ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อมันขับไปตรงนั้นแหละ พอจะได้เบรกบ่อยๆเบรกจึ๊ก เพราะผู้หญิงก็มีโชคอัพข้างหน้า มีโชคอัพ มีกันชน ที่เขาเรียกว่า buffer buffer กันชน เบรกบ่อยจึ๊ก จึ๊ก และผู้หญิงไม่ว่าอะไรนะ อย่างมากก็เอามือตบไหล่ตัวเองงาม พอวิ่งนานๆเข้าไม่มีหลุมทำไงอ่ะอยู่ๆมันก็เบรกจึ๊ก ตัวเองอยู่ทำอะไรอ่ะ มดวิ่งผ่าน สายตาดีมากเลยมดวิ่งผ่านน่ะ ก็เลยต้องจอดให้มดข้ามถนนไปก่อน ยิ่งผู้ชาย